สวัสดีครับผมจิสนการพรผู้ศรีนะครับชื่อเล่นชื่อเดนะครับที่ได้มาเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์นะก่อนหน้านี้ผมเรียนหลักสูตรนี้เหมือนกันฮะแต่ว่าเรียน onsite นะช่วงที่สักสองปีที่แล้วแล้วก็ในภาวะโควิดก็หยุดเรียนไปแล้วก็มาเรียนต่อทางด้านออนไลน์ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับที่จัดโดยที่นี่ก็คือโรงเรียน อนุบาลพุทธชาตินะครับก็เป็นรุ่นที่สองแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจอะไรกับการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้บ้างก็แน่นอนฮะจัดสรรเวลาได้ได้สอดคล้องก็คือเราสามารถเรียนได้ช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงกลางคืนหรือช่วงตอนเช้าก็ได้เราสามารถมาเรียนได้แล้วได้อะไรจากหลักสูตรนี้มากมายแน่นอนเราเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเข้ามานะฮะอารมณ์เราในแต่ละวันมันสวิงไปในแต่ละวันขึ้นขึ้นลงลงเนาะเจอเหตุการณ์อะไรฮะเอาแค่ขับรถบนท้องถนนก็บางทีมีคนปาดหน้าเราบ้างคนแทรกเราบ้างนั้นถ้าอารมณ์เราขุ่นมัวเนี่ยมันก็ส่งผลต่อนะฮะความคิดเรานะฮะส่งผลต่ออารมณ์ด้วยนะฮะนั้นจุดหนึ่งที่จะเบรกความคิดเราได้คือเรื่องของตัวสตินะตัวสมาธินั่นเองนะนั้นเราจะได้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เราเจออาจจะเจอลูกค้าเจอเพื่อนๆเนี่ยมันทำให้ส่งผลต่อกระทบต่ออารมณ์เราในทุกๆวันนะครับหลักสูตรของหลวงพ่อเนี่ยเราจะรู้ว่าเออสมาธิลึกสมาธิตื้นมันแตกต่างกันยังไงนั้นเราในชีวิตประจำวันเราใช้แค่สมาธิตื้นเนาะอาจจะบางวันมันก็หลุดไปได้นะฮะกระทบอารมณ์เราแต่วันนี้ถ้าเราฝึกนะฮะได้ลึกมากขึ้นใช้สมาธิลึกเนี่ย มันก็จะมีลบล้างอารมณ์ที่มันไม่ดีออกไปมันจะสะสมพลังจิตเราจะทำให้เรามีความรอบคอบมีความหยุดยั้งมีความเตือนตนได้มีความอดทนนะครับแล้วก็ทำไมมีความเฉียบคมสุดท้ายก็คือฮะบางทีบางเรื่องเนี่ยเราก็สามารถวางเฉยได้นั่นคือจุดหนึ่งที่ หลักสูตรของหลวงพ่อนอกจากมีเรื่องเล่าของหลวงพ่อแล้วอาจารย์มาสรุปให้ฟังแล้วนะครับมีพี่เลี้ยงมากระตุ้นคอยเตือนเราแล้วนั้นมีหนังสือนะฮะให้เราทบทวนด้วยมีคลิปต่างๆให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมนั้น เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับก็หลักสูตรนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนอนุบาลพุทธชาติที่จัดหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นรุ่นที่สองนะก็ขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยนะครับพี่เข็มที่กานะครับที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณผู้แนะนำนะฮะน้องพักนะที่เรียนรุ่นหนึ่งออนไลน์ก็ดีนะอยากจะแนะนำใครผมว่าแนะนำทุกๆคนได้เลยนะครับใครที่รู้สึกว่ายัง ทำอะไรก็ยังติดติดขัดขัดนะอารมณ์เราสวิงในแต่ละวันเราเจอเหตุการณ์แล้วรู้สึกว่าทำไมเรามีความเครียดเยอะเหลือเกินนะฮะก็สามารถมาเรียนได้เลยนะครับก็จะช่วย พี อาร์ หลักสูตรนี้รุ่นถัดไปก็จะบอกกล่าวคนอื่นนะครับแล้วก็แม้กระทั่งผมเนี่ยผมทำบรรยายนะหลักสูตรอย่างเช่นเรื่องของ mindset เรื่องความคิดเนี่ยก็จะบอกเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายมันอยู่ที่ความคิดเราความคิดเราอย่างเช่นเราเจอใครก็แล้วแต่เหตุการณ์แบบนี้เราจะยิ้มหรือหน้าบึ้งเราจะขี้เกียจหรือเราจะขยัน เราจะมุ่งมั่นหรือย่อท้อเราจะคิดลบหรือเราจะคิดบวกอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ตัวที่จะบอกได้คือหยุดเราได้คือตัวสติเนาะ และสมาธิก็เลยจะแนะนำคนอื่นว่าสามารถฝึกได้นะเรียนที่ไหนก็สะดวกเพราะสามารถเรียนออนไลน์ได้เลยนะครับก็เป็นหลักสูตรของหลวงพ่อวิริยังก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเรียนหลักสูตรวิทันตศาสมาธิออนไลน์นะครับด้วยกันนะครับก็อยากให้มาเรียนด้วยกันนะครับแล้วพบกันนะครับในรุ่นถัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดวงฤดีมณีวงเลิศ อายุ หกสิบสาม ปี ดีใจที่ได้มาพบกันในคลิป การแสดงความรู้สึกครั้งที่สอง เปิดเทอมสองมา อึ้ง ทึ่ง กับเนื้อหาของหลักสูตรที่พระอาจารย์สอน ยากมาก ดิฉันไม่เคยเรียนเรื่องสมาธิมาก่อน พระอาจารย์เป็นคุณครูคนแรก เนื้อหาหลายเรื่องไม่เข้าใจ คำศัพท์ก็ยาก แต่ที่น่าดีใจคือพระอาจารย์ท่านให้กำลังใจลูกศิษย์เสมอมา เทปคำสอนครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านจะอยู่คอยช่วยเหลือลูกศิษย์ตลอดเวลา ปลื้มปิติจริงๆค่ะ ที่พระอาจารย์ท่านเมตตาลูกศิษย์แบบนี้ ถึงแม้เนื้อหาจะยาก ดิฉันก็จะพยายามฝึกฝนและปฏิบัติ เต็มความสามารถที่ตัวเองจะทำได้ แต่เมื่อพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามยูเครนรัสเซีย หรือเหตุการณ์สังหารหมู่ที่หนองบัวลำพูน ดิฉันอยากจะบอกตัวเองว่า แค่เรียนในภาคหนึ่ง พื้นฐานของการทำสมาธิ ฝึกตนให้มีสติ นั่นก็เหลือ เหลือเฟือแล้วค่ะ ดิฉันอยากจะขอบคุณ ท่านแรกคือพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ที่ท่านเมตตา จัดทำหลักสูตรและเนื้อหาที่ดีๆ ให้พวกเราลูกศิษย์รุ่นหลังยังได้มีโอกาสศึกษาอยู่ คนถัดไปคือน้องเล็ก คุณจิรัชยา ที่แนะนำบทเรียนหรือหลักสูตรนี้ให้ ถัดไปคือคุณครูผู้ช่วยน้องโรส ณัฐพิชาพร ที่ให้กำลังใจให้คำแนะนำ ติดตามช่วยเหลือตลอดทั้งสองเทอม และท้ายที่สุดดิฉันใคร่ขอขอบคุณคณะอาจารย์และทีมงาน ผู้ร่วมจัดการหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ทุกท่านด้วยนะคะ ดิฉันอยากแนะนำเพื่อนๆอีกหลายคน อยากให้พวกเขามีบุญวาสนาเช่นเดียวกับดิฉันที่ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องของชีวิตเรื่องของความจริงเรื่องของความรู้ในเรื่องสมาธิอันจะยังประโยชน์ อย่างน้อยที่สุด สร้างสติให้มีกับตัวเองอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะที่ร่วมเรียนด้วยกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์และเพื่อนๆทุกท่าน ดิฉันนางสาวสรวณีโพเจริญ อายุ สี่สิบสี่ ปี เลขที่ สามสิบ หลักสูตรวิทันตสมาธิรุ่นสอง มีความประทับใจในคำสอนหัวข้อความช้าเร็วที่เกิดของวิปัสสนา ในเรื่องของความช้าเร็วนั้น เราต้องมีความพร้อม ซึ่งความพร้อม เราเรียกว่าองค์กรของวิปัสสนา ซึ่งมีด้วยกัน ห้า ประการ พร้อมทั้งเป็นฐานจิตของผู้ดำเนินวิปัสสนา ก็จะนำไปสู่ความเร็วช้าของวิปัสสนาค่ะ ขอขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสรินทโลที่สร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมา ทำให้เราได้พบกับความสงบและความสว่างค่ะ ขอบคุณอาจารย์พี่เลี้ยงทุกๆท่านที่สละเวลามาให้ความรู้แก่ข้าพเจ้า จนเกิดปัญญาในการเรียนรู้ อยากแนะนำให้กับเพื่อนร่วมงานค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังมีปัญหาในการทำงาน ถ้าได้เรียนรู้แล้ว ก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัชนีบูลอุดมชัยรัตน์ค่ะ อายุ หกสิบหก ปี เอ่อ เป็นนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิรุ่นที่สอง ประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อในเกือบจะทุกๆหัวข้อเลยค่ะ ตั้งแต่พื้นฐานประโยชน์ที่เราได้จากการทำสมาธิ วิธีวิธีการทำสมาธิที่ถูกต้อง รวมทั้งการปฏิบัติสมาธิ รวมทั้งผลที่จะได้จากสมาธิ ซึ่งจะช่วยให้จิตใจมีความสงบสุขนะคะ เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างคิดว่ามีความเข้าใจผู้คนมากขึ้น รวมทั้งทำให้มีโอกาสได้มีการทบทวนตัวเอง จากการที่เรามีสติมากขึ้นค่ะ อยากจะให้แนะนำใครบ้างที่จะเข้ามาเรียนและมีแนวทางเผยแพร่หลักสูตรอย่างไรนั้นนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยก็พยายามที่จะ ให้คนในครอบครัวนะคะเข้ามาเรียนมีโอกาสแนะนำญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ให้มีโอกาสเข้ามาเรียนการกล่าวขอบคุณใครบ้างนี่ก็เบื้องต้นเลยค่ะต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อที่ ได้ ให้มี หลักสูตรของ การเรียนสมาธิขึ้นในประชาชนทั่วไปนะต้องกราบขอบพระคุณ ดอกเตอร์อุศิลา ซึ่งเป็น ผู้ดูแล สาขา ที่สามสิบเจ็ด ที่ ได้ให้โอกาสกับพวกเราที่ได้มีการเข้าเรียนขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ ให้ความรู้ให้มีการทบทวนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณอย่างยิ่งที่ให้มีการเรียนออนไลน์นะคะเพราะว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งการเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกนักการพบปะผู้คนก็ไม่ค่อย ก็ก็ไม่ค่อยปลอดภัยนักเนี่ยทำให้เราสามารถเรียน หลักสูตรสมาธิ เป็นการทบทวนจากที่เคยเรียนมาแล้วอีกครั้งได้อย่างต่อเนื่องโดยโดยให้มีการเรียนออนไลน์ขึ้นนะคะซึ่งซึ่งช่วยให้ ใครๆหรือว่าแม้แต่ศิษย์เก่าที่อยากจะทบทวนเนี่ยนะคะได้มีโอกาสเข้าถึงเนื้อหาหลักสูตรได้อย่าง ไม่ติดขัดไม่ว่าจะอยู่ใน ภูมิภาคใดนะคะก็สามารถที่จะเข้าถึงหลักสูตรได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัญชลด ดิษฎีนะคะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่ที่บ้านนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบทำให้รู้สึกเครียด วิตกกังวล นอนไม่หลับ แล้วก็สมาธิค่อนข้างสั้น เพราะว่าจิตใจจดจ่อกับเรื่องต่างๆรอบตัวมากจนเกินไป พอมาลงเรียนสมาธิออนไลน์นะคะ ทำให้รู้สึกว่า จิตใจเราสงบมากขึ้น เราผ่อนคลายมากขึ้น ก่อนนอนทุกคืนจะทำสมาธิสั้นๆ ด้วยการหายใจเข้าออกต่อเนื่องนานๆนะคะ จนหลับไป เป็นการผ่อนคลายตัวเองได้ด้วยนะคะ พอตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสดชื่นมากขึ้น เวลาทำงานก็มีสมาธิมากขึ้น ทุกครั้งที่เกิดความเครียดก็จะใช้วิธีการหายใจเข้าออกผ่อนลมหายใจ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เรียกได้ว่าเมื่อเรียนวิชาสมาธิไปแล้วสามารถนำไปต่อยอด และนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ หลังจากที่เรียนสมาธิออนไลน์เข้าเทอมที่สอง รู้สึกว่าตัวเอง มีความสุขมากขึ้น ไม่เครียด แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นด้วย อยากให้ทุกท่านที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาเรียนสมาธิออนไลน์ด้วยกันค่ะ เรียนที่ไหนก็ได้นะคะ เรียนตามหลังก็ได้ และขอขอบคุณพระอาจารย์นะคะ ที่ทำให้เกิดคอร์สสมาธิออนไลน์ขึ้น ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆท่านที่ช่วยประสานงาน ทำให้การเรียนสมาธิในทุกๆวันนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หลังจากที่จบคอร์สสมาธิไปแล้วนะคะ จะยังคงนำวิชานี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ทุกๆวันด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับคอร์สสมาธิออนไลน์ดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิตตินันท์ผู้ศรีสลับค่ะ ความประทับใจนะคะ จริงๆประทับใจหลายๆอย่างเลยในหลักสูตรนี้นะคะ แต่ว่าในที่นี้จะขอยกตัวอย่างมาอันนึงก็คือในเรื่องของเนื้อหาของหลักสูตรนี้นะคะ ซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยได้ร้อยเรียงหลักสูตรได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ ที่ไม่มีหลักสูตรไหนจะเรียบเรียงได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ เพราะท่านได้กล่าวถึงทั้งในเบื้องต้น ในท่ามกลาง แล้วก็ในที่สุดนะคะในเบื้องต้นก็อย่างเช่นวิธีการอิริยาบถต่างๆของการทำสมาธินะคะ การบริกรรม แล้วก็ลักษณะการต่อต้านสมาธิ ความเจ็บปวด เมื่อย เหนื่อย หิวนะคะ ในท่ามกลางก็คือสภาวะของฌาน ของญาณนะคะ แล้วก็สภาวะธรรมอื่นๆที่เราอาจจะพบเจอในระหว่างการทำสมาธินะคะ แล้วก็ในสุดท้ายคือการทำที่สุดแห่งทุกข์ก็คือในเรื่องของวิปัสสนาญาณนะคะ ความรู้ต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นร่องหรือเป็นทางเดินที่เราได้วาดเอาไว้ไว้ล่วงหน้านะคะ เมื่อวันใดที่เหตุและปัจจัยถึงพร้อมนะคะ ความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นทีละลำดับทีละลำดับนะคะ ซึ่งจะทำให้ความเข้าใจเราเนี่ยเป็นไปตามที่เราร่องที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ แล้วก็มีความสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะ เป็นลำดับแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็สิ้นความสงสัยได้ เกิดความตระหนักรู้ได้ในที่สุดค่ะ คนแรกที่อยากจะขอบคุณเลยนะคะ ก็คือพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ที่ได้ใช้ความวิริยะอุตสาหะนะคะ ทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจของท่านนะคะ รวบรวมความรู้และประสบการณ์ทุกอย่างที่ท่านมีนะคะ มาเขียนออกมาเป็นหลักสูตรดีๆให้เราได้เรียนกันนะคะ ทีมงานแอดมินนะคะ ที่โพสต์คลิปทุกวันให้เราได้เรียนอย่างไม่เคยขาดเลยนะคะ อาจารย์พี่เลี้ยงนะคะ ที่คอยตอบคำถาม แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมดีๆให้เราได้ทำกันนะคะ แล้วก็ทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้นะคะ ที่ทำให้หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์หลักสูตรนี้นะคะ ออกมาได้อย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะขอบคุณก็คือสมาชิกที่ร่วมเรียนทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ในการเรียนจนถึงเลยมาจนถึงเกินครึ่งทางของหลักสูตรนี้แล้วนะคะ เข้ามาในถึงเทอมสองแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งด้วยใจจริง ขอบคุณมากๆค่ะ จริงๆแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนบนโลกนี้ได้มาเรียนหลักสูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สอนให้ทำสมาธินะคะ สร้างพลังจิตแล้วก็มีสตินะคะ ซึ่งถ้าทุกคนมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันเนี่ยก็คงจะลดน้อยลงได้มากเลยทีเดียวนะคะ เมื่อคนรอบข้างเราเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วนะคะ เราก็สามารถเป็น ตัวแทนที่จะบอกสิ่งเหล่าดีๆเหล่านี้ไปให้คนรอบข้างนะคะ ได้เข้ามาร่วมเรียนหลักสูตรนี้กับเรานะคะ ขยายไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งหลักสูตรนี้ก็คงขยายไปอย่างได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอแนะนำตนเองนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนางวรรณัฐ รังสกุล อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ มีความประทับใจคำสอนหรือหัวข้อบรรยายใดในหลักสูตร ประทับใจทุกหัวข้อบรรยายเลยนะคะ ชอบหมดเลยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ชอบหัวข้อการทำสมาธินะคะ เพราะว่ามันทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบร่มเย็นแล้วก็มีพลัง สามารถ ขจัดความทุกข์ได้ง่ายขึ้น มีความสุขได้มากขึ้น เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งที่ทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านไม่นิ่ง เป็นสิ่งที่เรามาจากภายนอกตลอดเวลากระทบจิตใจเราตลอดเวลา การทำสมาธิเนี่ยทำให้จิตใจเรานิ่งแล้วก็รู้ตัวได้ง่าย มันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุก ทุกโอกาสทุกเรื่อง ก็ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์นะคะ หลวงพ่อวิยังที่ ได้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพนี้ขึ้นมา ทำให้พวกเราเนี่ย ได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมที่บ้านได้โดยง่าย โดยไม่ต้องเดินทางไป สะดวกสบายอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ ที่คอยดูแลนักศึกษาอย่างดี คอยส่งลิงก์ คอยเตือน ให้เราถึงเวลาเนี่ยเราต้องปฏิบัติธรรมแล้ว คอยลงบันทึก คอยประเมินผลให้เราทราบว่าเราอยู่ใน เอ่อ เกณฑ์ไหน ควรจะปรับปรุงอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่เลี้ยงชงโคทิพย์นะคะ เพราะว่าได้ชวนเรามาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ซึ่งเราไม่เคยปฏิบัติธรรมออนไลน์เลยนะคะ เวลาเรามีปัญหาเนี่ย เราก็จะปรึกษาพี่เลี้ยงชงโคทิพย์อะค่ะ ท่านก็คอยแนะนำให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาให้ ทำให้เราได้ปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง ผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ อยากแนะนำ เอ่อทุกคนที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆ แล้วก็ผู้ที่มีเวลาน้อยก็สามารถทำได้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ทำงาน นะคะ จะว่างนี่ก็คือเที่ยงคืน ก็ต้องต่อสู้กับกิเลสพออยู่พอสมควรนะคะ ในการเผยแพร่หลักสูตรนะคะ ก็จะชักชวนเพื่อนๆนะคะ ตอนคุยอะค่ะว่า เอ่อ เรามีหลักสูตรแบบนี้สนใจไหม ถ้าใครสนใจเนี่ยมาปฏิบัติธรรมกับเราได้ แล้วก็มีช่องทางก็คือ เอ่อ เฟซบุ๊ก ของชมรมสถาบันจิตตานุภาพ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของวัดธรรมมงคล มีคำสอนของหลวงพ่อผ่าน YouTube แล้วก็มีหนังสือนะคะ ที่จะแนะนำเขาได้นะคะ ก็ประมาณเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิยาเอื้อกุศลกุลค่ะ ชื่อเล่นแคทค่ะ อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ ก็ประทับใจใน บทเรียนของหลวงพ่อวิริยังนะคะ ก็ได้มีโอกาสเป็นนักศึกษา ออกแบบแฟชั่นของสถาบันชนาพัฒน์ค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสรู้จักหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อเป็น ผู้อุปถัมภ์แล้วก็ผู้ ริเริ่มก่อตั้งสถาบันชนาพัฒน์นะคะ แล้วก็หลักสูตรครูสมาธิหลักสูตรนี้ก็ได้รับการแนะนำจากพี่จุ๊บนะคะ อาจารย์มนทิกาก็ต้องขอขอบคุณ พี่จุ๊บสำหรับการแนะนำคอร์สดีๆมาให้น้องได้มีโอกาสเรียนด้วยค่ะ ก็ความประทับใจที่ ที่มีกับ หลักสูตรของหลวงพ่อนะคะ ก็คือ เนื่องจาก เกิดมาก็เป็นศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็ เรียนในโรงเรียนที่เป็นคาทอลิกนะคะ โอกาสที่จะได้เรียนเกี่ยวกับศาสนาพุทธหรือว่าหลักสูตรการทำสมาธิหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยมีความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าการทำสมาธิเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มาก เลยได้มีโอกาส เข้าร่วมในหลักสูตรนี้นะคะ สิ่งที่ชอบและประทับใจมากก็คือว่าได้มีโอกาส เรียนในส่วนที่เป็นทางศาสนาพุทธผ่านทางคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อรวมถึง การเล่าประวัติต่างๆที่ที่หลวงพ่อได้มีโอกาสเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติของท่านนะคะ กับพระอาจารย์กงมา แล้วก็พระอาจารย์ท่านอื่นๆ แล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องเล่าความเชื่อต่างๆในศาสนาพุทธก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้มีโอกาส เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในมุมมองของคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธตั้งแต่เกิดค่ะ ก็นอกจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่า เทอมนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า มีคำศัพท์ภาษาบาลีแล้วก็สันสกฤตค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยมากนักแต่ว่าก็พยายามศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจตามเทปบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อแล้วก็เทปทบทวนการบรรยายของ พี่ๆที่มาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเรียนตรงนี้แล้วก็ ในเมื่อได้มีโอกาสแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็อาจจะนำความรู้ที่ได้นะคะไปเผยแพร่ให้กับหมู่ ชาวคริสต์นะคะเพื่อนๆกัน ในแง่ของว่าการทำสมาธิเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ต้องเป็นศาสนาพุทธเท่านั้นศาสนาอื่นก็ทำได้แล้วก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างดีในแง่ที่ว่าทำให้เราจิตใจสงบแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ช่วยเราในการทำงานบางครั้งคิดอะไรไม่ออกนั่งสมาธิบางทีเราก็อาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าเออเราเริ่มคิดออกแล้วก็ มีทางออกที่ดีขึ้นค่ะก็ ขอบคุณหลักสูตรดีๆเหล่านี้นะคะแล้วก็ ประทับใจแล้วก็ศรัทธาในหลวงพ่อวิริยังค่ะก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสรู้จักกันในคอร์สนี้ค่ะขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุ้ยวีนาเทศนานะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ยุ้ยมีโอกาสได้เรียน การทำสมาธิจาก หลวงพ่อวิริยังนะคะ ก็คือยุ้ยเชื่อว่าการทำสมาธิจะทำให้เราอะมีพลังจิตที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรง ซึ่งเมื่อสิบห้าวันที่แล้วอะคุณพ่อยุ้ยประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ยังนอนอยู่นิ่งๆไม่สามารถตื่นขึ้นมาคุยกับยุ้ยได้ค่ะ แต่ด้วยพลังของการทำสมาธิอย่างตั้งใจตามที่ท่านอาจารย์วิริยังได้สอนมา ก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ ทำให้ยุ้ยมีพลังจิตที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถสื่อถึงคุณพ่อได้ ทำให้วันนี้คุณพ่อตื่นมาคุยกับยุ้ยได้อีกครั้งภายใน สิบห้า วันนี้เอง ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเรียนสมาธิในหลักสูตรวิทันตสาสมาธินี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ ที่มีหลักสูตรออนไลน์ที่ทำให้เราอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ ยุ้ยอยู่พิจิตรยุ้ยก็สามารถเรียนครั้งนี้ได้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ชวลีพี่เลี้ยงเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้การดูแลแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ให้ยุ้ยผ่าน สิบห้า วันมานี้ได้ แล้วก็ ให้คุณพ่อได้ตื่นมายิ้ม แล้วก็คุยกับยุ้ยได้อีกครั้ง ก็ถ้าทุกคนมีโอกาสก็อยากให้มาเรียน ฝึกสมาธิในหลักสูตรของท่านอาจารย์วิริยังนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวรรณาเฮงศิริ ชื่อเล่นชื่อกุ้งนะคะ ได้เข้าร่วมหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่สอง สาขา สามสิบเจ็ด โรงเรียนอนุบาลพุทธชาติ กลุ่มที่สอง ลำดับที่ ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ มีความประทับใจต่อคำสอนในส่วนของหลักสูตรครูสมาธิที่อธิบายถึงสมาธิ ฌานและญาณ ซึ่งได้อธิบายลงในรายละเอียดให้ผู้ปฏิบัติอย่างเราได้มีความเข้าใจถึงลักษณะที่แตกต่างกันระหว่างสมาธิ ฌาน และญาณ โดยได้มีการแสดงภาพเป็นแผนผังการทำสมาธิเพื่อให้เราเข้าใจและสามารถนำไปฝึกปฏิบัติได้ค่ะ โดยการทำสมาธิให้เริ่มจากการทำคำบริกรรมเพื่อสะสมพลังจิต เมื่อพลังจิตมากพอก็จะเกิดเป็นฌานได้ ซึ่งหมายถึงการเกิดความเป็นหนึ่ง ความละเอียดและความซาบซึ้ง และนั่นจะทำให้เรามีความรู้สู่ความสำเร็จ ซึ่งก็คือญาณ ซึ่งญาณนี้ต้องใช้การฝึกฝนและสะสมพลังจิตให้มากขึ้น จึงจะค้นพบได้ การทำสมาธิสะสมพลังจิตนั้น ถ้าขาดความต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอ การฝึกก็อาจจะไม่ก้าวหน้า ดังนั้นเราจึงต้องรักษาสมาธิของเราให้มั่นคง ด้วยการหมั่นฝึกฝนนะคะ และก็ในส่วนของเกร็ดธรรม ที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้เล่าในระหว่างธุดงค์กับพระอาจารย์คงมา แล้วก็หลวงปู่มั่น ทำให้การเรียนสมาธิเป็นเรื่องที่สนุกมากขึ้นค่ะ และท้ายนี้นะคะ ก็จะต้องขอบคุณค่ะ พี่ขวัญ เมธาพร ขามดา ผู้แนะนำและชักชวนให้มาเรียนในหลักสูตรนี้ด้วยกันนะคะ และอีกทั้งยังต้องขอบคุณพี่ชวรี ในความเมตตาที่คอยดูแลและช่วยเหลือ ในเรื่องของการเรียนสมาธิมาโดยตลอดค่ะ โดยมีความตั้งใจว่าอยากจะแนะนำหลักสูตรนี้ให้กับเพื่อนๆที่รู้จักให้มาเรียนและก็ทำสมาธิเพื่อสะสมพลังจิตกันให้ได้มากๆ เพราะว่าพลังจิตนี้จะช่วยให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาด้วยสติ แล้วก็จะผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ด้วยดีค่ะ ซึ่งการเรียนในปัจจุบันมีในรูปแบบออนไลน์ทำให้เราสามารถสะสมพลังจิตได้ทุกวันที่บ้านนะคะ โดยส่วนตัวเชื่อว่าถ้าทุกๆคนได้มาฝึกสมาธิและสะสมพลังจิตกันได้เยอะๆ สังคมของเราก็จะน่าอยู่ และทุกคนที่อยู่ร่วมกันก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ หลวงปู่มั่นได้มีคำกล่าวไว้ว่า การได้สมบัติทั้งปวง ไม่ประเสริฐเท่าได้ตน เพราะตัวตนเป็นบ่อกเกิดแห่งสมบัติทั้งปวง ขอบคุณค่ะ
ใครคือผู้รู้ ไอ้เราก็นึกว่าไม่สำคัญไม่รู้จะนึกไปทำไม พุทโธพุทโธอยู่ดีๆก็ให้ถามว่าใครคือผู้รู้ แต่พอดีพอเราไปเจอผู้รู้เขาจึงรู้ว่าอ๋อ พระอาจารย์เรานี่วิเศษมาก อีตอนที่เรายังไม่เจอนี่คือเหมือนธรรมดาธรรมดา ถ้าไปเจอแล้วโอ้โห อาจารย์นี่วิเศษแท้
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทั้ง สุขกายสบายใจ ทำให้ ประสบผลสำเร็จ งานสมประสงค์ทุกๆคนเทอญ